สวัสดีครับ พี่วรรณะเองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับนิราศภูเขาทองกันนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไร เรามารับชมกันได้เลยครับ
นิราศภูเขาทอง เป็นนิราศเรื่องเอกของสุนทรภู่ที่เล่าการเดินทางจากวัดราชบูรณะ เพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นิราศเรื่องนี้นับว่ามีความดีเด่นทั้งด้านถ้อยคำและสำนวนโวหาร สามารถถือเป็นแบบอย่างของการแต่งนิราศคำกลอนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ซึ่งนิราศภูเขาทองเป็นงานประพันธ์ประเภทหนึ่งของไทย โดยเนื้อหาของนิราศเรื่องนี้จะเป็นการกล่าวถึงการเดินทาง และรำพึงถึงนางอันเป็นที่รัก แต่มิได้มีการจากหญิงคนรักจริง เพียงแต่สมมติขึ้นมา ผู้แต่งคือสุนทรภู่ มีนามเดิมว่าภู่ เกิดในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 และถึงแก่กรรมในปีพุทธศักราช 2398 โดยลักษณะของกลอนนิราศจะมีความคล้ายกับกลอนสุภาพ แต่กลอนนิราศจะขึ้นด้วยวรรครับ และแต่งต่อโดยไม่จำกัดจำนวนบท แต่วรรคส่งจะจบลงด้วยคำว่าเอยเสมอนั่นเองครับ เมื่อเราได้รู้ถึงลักษณะของกลอนนิราศกันไปแล้ว งั้นเรามาเริ่มฟังการเดินทางของสุนทรภู่กันดีกว่าครับ ว่าเรื่องราวในช่วงเวลานั้นจะเป็นกันอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนที่สุนทรภู่จะออกบวชลาสิกขา แล้วถวายตัวอยู่กับพระองค์เจ้าลัคนานุคุณได้ปีหนึ่ง ครั้นเจ้านายพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์จึงได้บวชจำพรรษาอยู่ที่กุฏิวัดเทพธิดาราม เมื่อขาดที่พึ่งและเกิดความทุกข์ใจ สุนทรภู่จึงได้เริ่มต้นการเดินทางในเดือน 11 เมื่อออกพรรษาและรับกฐินแล้ว โดยสุนทรภู่ได้ออกเดินทางพร้อมหนูพัดซึ่งเป็นบุตรชายของสุนทรภู่และได้ลงเรือแจวจากวัดราชบูรณะล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยา จากนั้นเรือจึงได้แล่นผ่านวัดประคนปัก บางจาก บางพลู บางพลัด สุนทรภู่ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพระพุทธคุณช่วย หากเกิดชาติหน้าใหม่ ขอให้มีอายุยืนยาว และอธิษฐานจิตต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ใต้ต้นโพให้ตนพ้นภัยพาล เมื่อเรือแล่นผ่านบางพูด สุนทรภู่จึงได้พูดแสดงสัจธรรมไว้ว่า ถ้าใครพูดดีก็จะมีคนรัก แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะเป็นภัยต่อตนเองได้อีก ทั้งยังไม่มีใครคบ ไม่มีเพื่อนสนิทมิตรสหาย อีกทั้งการจะดูว่าใครดีไม่ดี ดูได้จากการพูดด้วยเช่นกัน ดังบทกลอนที่ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร แต่ชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ต่อมาถึงบางเดื่อก็ได้กล่าวอุปมาอุปไมยถึงคนพาลไว้ว่าถึงหมู่บ้านบางเดื่อก็คิดถึงลูกมะเดื่อที่ภายนอกนั้นดูสวยงามน่ารับประทานแต่ภายในกลับมีแมลงหนอนชอนไชอยู่เหมือนกับคนพาลที่ปากพูดดีแต่ในใจคิดทำอันตรายตามกลอนนิราศที่ประพันธ์ขึ้นว่า ถึงบางเดื่อโอ้มะเดื่อเหลือประหลาด บังเกิดชาติแมลงหวี่มีในไส้ เหมือนคนพาลหวานนอกย่อมขมใน อุปไมยเหมือนมะเดื่อเหลือระอา หลังจากนั้นก็ได้แล่นเรือมาเรื่อยๆโดยผ่านบางหลวงเชียงรากสามโคกบ้านงิ้วและเกาะใหญ่ราชคามจึงได้หยุดพักค้างแรมเช้าวันรุ่งขึ้นสุนทรภู่ก็ออกเดินทางต่อโดยลัดเลาะมาจนเข้าเขตพระนครศรีอยุธยาล่องเรือต่อมาผ่านทางจวนเจ้าเมืองและไปพักค้างคืนที่วัดหน้าพระเมรุรุ่งเช้าวันต่อมาสุนทรภู่ก็ได้เดินทางไปวัดภูเขาทองเพื่อไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองหลังจากได้นมัสการเจดีย์ภูเขาทองแล้วสุนทรภู่ก็เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดอรุณราชวราราม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นกรนิราศของสุนทรภู่โดยเล่าการเดินทางตั้งแต่ต้นจนจบ
โดยนิราศภูเขาทองได้รับการยกย่องจากผู้อ่านว่ามีความงดงามด้านวรรณศิลป์ในทั้งการเล่นเสียงโดยเฉพาะการเล่นเสียงสัมผัสในวรรคทั้งสัมผัสสระและสัมผัสอักษรทำให้กลอนนิราศภูเขาทองมีความไพเราะเป็นอย่างมากยกตัวอย่างเช่นดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอกกลับกระชอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียนบ้างพุ่งพุ่งวุ้งวงเหมือนกงเกวียนดูเวียนเวียนคว้างคว้างเป็นหว่างวนโดยบทนี้นะครับจะเป็นการเล่นเสียงสัมผัสในวรรคเช่น วิ่งกลิ้งเชี่ยวเกลียวชอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียนเป็นต้นครับ แล้วนิราศภูเขาทองก็ยังมีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจและยังมีการใช้คำเพื่อสร้างจินตนาการโดยใช้ถ้อยคำที่เรียบง่ายทำให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนิราศภูเขาทองพี่วรรณะก็หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจกันมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับสวัสดีครับ